กลับมาพบกับ The Safety Standard นะคะ วันนี้ The Safety Standard นะคะ เราก็ขอมาในรูปแบบใหม่โฉมใหม่นะคะ เพราะว่า เนื่องจากเราแบบคิดแล้วนะคะ ว่าการที่เรามาเล่าเรื่องอัปเดตกฎหมายให้ทุกคนรู้เนี่ยค่ะ มันมีกฎหมายฉบับใหม่เข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมคะแล้วก็อัปเดตให้ฟัง แต่มันก็มีกฎหมายเก่าที่หลายๆคนอาจจะยังแบบสงสัยอยู่ อาจจะแบบเอ๊ะฉันก็หลงลืมไป หรือเป็นจป.ใหม่ก็อาจจะงงอยู่ว่าเราควรจะเริ่มต้นที่ตรงไหนดีนะคะ ก็เลย The Safety Standard เราก็เลยจะขอ มาเล่ากฎหมาย ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ให้ทุกคนฟังไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเก่าหรือกฎหมายใหม่ เราก็จะมาเล่าในรายการนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราจะเปลี่ยนสำหรับรายการนี้ก็คือเราจะเปลี่ยนจากชื่อ The Safety Standard เป็นชื่อ SHE Standard เนื่องจากการที่เราจะ safety ได้เนี่ยค่ะ เราไม่สามารถที่จะทิ้ง health กับทิ้ง สิ่งแวดล้อมที่ดีไปด้วยได้การที่เราจะ safety ใช่ไหมเราก็ต้องสุขภาพดี แล้วก็จะต้อง สิ่งแวดล้อมดีด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยจะกลายเป็น SHE Standard นะคะ เป็น Safety Health Environment Standard รายการก็จะเปลี่ยนชื่อตามนี้เนาะทุกคนโอเค พอมารู้แล้วว่าเป็นรายการ SHE Standard แล้วทีนี้กฎหมายที่เราจะเล่านี้ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ เราขอเล่าที่มาที่ไปของกฎหมายกันก่อนแล้วกัน ก่อนที่จะไปเจาะในแต่ละเรื่องนะคะ ที่มาที่ไปของกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานนี้นะคะ มันมีมายาวนานมากเลยเนาะเดี๋ยวมาฟังตั้งแต่แรกนะคะว่าเป็นยังไง คือจริงๆอ่ะที่มาที่ไปมันเริ่มจากการที่ประเทศไทยนะคะเขามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนามาจากยุคเกษตรกรรมมาเป็นยุคอุตสาหกรรมเนาะเพราะตั้งแต่ไทยแลนด์ 1.0 เนี่ยประเทศไทย แผนพัฒนาเศรษฐกิจของรัฐบาลเนี่ยก็จะส่งเสริมการเกษตรใช่ไหมคะเขาก็จะซึ่งถ้าส่งเสริมการเกษตรงานสมัยก่อนสมัยบรรพบุรุษเรานะคะปู่ย่าตายายนะคะทำเกษตรกรรมก็ ความเสี่ยงมันก็จะไม่เท่ายุคปัจจุบัน พอมาเป็น Thailand 2.0 ก็จะเริ่มมีโรงงานอุตสาหกรรมน้อยใหญ่เข้ามาแต่เป็นอุตสาหกรรมเบา พอ Thailand 3.0 อุตสาหกรรมมากขึ้นเป็นอุตสาหกรรมหนักก็เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ แรงงาน ถ้ามองเรื่องความปลอดภัยเริ่มมีปัญหาละ เริ่มมีอันตรายมากมายเกิดขึ้นกับพนักงานที่ไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมนั้นๆนะคะ เกิดอุบัติเหตุเกิดโรคต่างๆเยอะขึ้นซึ่งเป็นโรคที่ไม่เคยเจอมาก่อนด้วยนะคะ เพราะมันเป็นแรกๆที่เข้ามาใช่ไหมซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็น Thailand 4.0 นะคะ ซึ่ง Thailand 4.0 น่าจะมีมาตั้งแต่ปี 2559 แล้วล่ะนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่เนาะนะ ถ้าจำไม่ผิดนะปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะ มันเป็นเรื่องของเทคโนโลยี อุตสาหกรรมหรือธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยค่ะก็จะถูก disrupt ด้วยงานที่เป็นเทคโนโลยีเข้าไปเยอะซะส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนั้น แต่ที่เล่าให้ฟังแบบนั้นก็เพราะว่า การที่งานมันเปลี่ยนแปลงนะคะ อันตรายที่เกิดขึ้นกับคนทำงานก็เปลี่ยนไป มีความเสี่ยงมากขึ้น มีอันตรายมากขึ้น ทางกระทรวงแรงงานเขาก็เลยต้องเข้ามาดูแล แรงงานมากขึ้นนะคะ โดยจุดเริ่มต้นนะคะของการเข้ามาดูแลเนี่ยตั้งแต่ปี 2462 นะคะ ประเทศไทยเนี่ยค่ะได้ไปเป็นสมาชิกองค์การแรงงานระหว่างประเทศนะคะ หรือว่าเรียกย่อๆว่า ILO นะคะ ILO เนี่ยแหละค่ะ ก็คือบอยเป็นสมาชิกแล้ว วิธีการที่เขาใช้ในการดูแลแรงงานเขาทำแบบไหนประเทศไทยก็นำมาปรับใช้ในประเทศของเรานั่นเองนะคะ พอมีวิธีการเหล่านี้เข้ามาก็จะมีเรื่องต่างๆเพิ่มขึ้น ปี 2472 นะคะ ก็เริ่มออกพรบโรงงานนะคะ มีพรบโรงงานเข้ามาควบคุมโรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหมพอปี 2499 นะคะ เป็นยุคที่อันธพาลครองเมืองเราก็ เริ่มออกพรบแรงงานค่ะ มีพรบแรงงานเนาะ แล้วก็มีพรบควบคุมการสร้างอาคาร นะอาจจะเพราะว่าช่วงนั้นมันมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับก่อสร้างหรืออะไรพวกเนี้ยก็คือหลาย ๆ อย่างเนี่ยค่ะ มันเกิดจากการที่มีอุบัติเหตุ แล้วเขาก็ออกกฎหมายไปควบคุมนะ ประมาณนั้นนะคะ ต่อมานะคะ พอปี 2507 พอปี 2507 เนี่ยค่ะ ประเทศไทยนะคะก็มีโรคประหลาดโรคหนึ่งนะคะ <laughs> ซึ่งปัจจุบันนี้เขาก็รู้กันแล้วแหละนะคะ คือโรคพิษแมงกานีสนะคะ เป็นโรคที่คนงานที่ทำงานโรงงานถ่านไฟฉายเนี่ยเขาจะ มีอาการแปลกๆมีอาการแปลกๆ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนอย่างเงี้ย พอมีโรคพิษแมงกานีสเกิดขึ้น ตื่นตัวอีกแล้ว ตื่นพศ 2508 เนี่ย กรมแรงงานก็ไปตั้งอยู่ในกระทรวงมหาดไทยนะคะ แล้วพอพศ 2515 นะออกประกาศของคณะปฏิวัติ ฉบับที่ 103 เพื่อเป็นกฎหมายคุ้มครองความปลอดภัยสุขภาพอนามัย และสวัสดิการของลูกจ้างนะคะ ปี 115 เนาะซึ่งพอปี 2528 นะคะ เราก็มีจปใช่ไหมมีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานเกิดขึ้นในปี 2528 นะคะ แล้วก็พอมามีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบสะเทือนวงการ safety วงการจปอีกก็คือไฟไหม้โรงงานตุ๊กตานะคะ ปี 2536 เลยจัดตั้งกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมขึ้นในปีนั้น เนื่องจากมันอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการรักษาผู้ป่วยที่ได้รับเหตุประสบเหตุจาก ไฟไหม้ครั้งนั้นอะไรนะคะมันรุนแรงมาก ก็เลยตั้งกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมขึ้นในปีนั้นเลย เพื่ออาจจะต้องมาดูแลเรื่องสวัสดิการสังคมของแรงงาน พอพศ 2541 นะก็เกิดพรบคุ้มครองแรงงานเกิดขึ้น และนะคะมาปีพศ 2554 นะคะ กระทรวงแรงงานนี้แหละค่ะก็ได้ออกพรบความปลอดภัย ขึ้นมาและเราก็ใช้อยู่ณปัจจุบัน ซึ่งพรบความปลอดภัยนี่แหละค่ะ มันก็จะมีกฎกระทรวงเล็กๆน้อยๆเยอะแยะมากมายนะคะ ประมาณ 17 ฉบับ เอาเดี๋ยวใน EP หน้านะคะ เรามาดูกันว่าในแต่ละอันมันมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ปีพศ 2515 เลยนะ การป้องกันระงับอัคคีภัยเกี่ยวกับไฟฟ้านะคะ หรือปัจจุบันเกี่ยวกับเรื่องของการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยอะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ๆดูกันในแต่ละ EP ก็เดี๋ยวจะมาย่อยให้ฟังนะคะ มาสรุปให้ฟังเอาประเด็นสำคัญสำคัญเลย ที่เราจะต้องเอาไปทำมีอะไรบ้างนะคะ เพื่อให้ไม่ให้พลาดการติดตามนะคะ ในเรื่องของกฎหมายความปลอดภัยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตาม และกดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ SHE Standard ไปละค่ะ